วันอะไรแข็ง วันเหล็ก วันอะไรต้องเกา วันอังคาร วันอะไรหมูไม่ละเอียดเออวันพฤหัสเอ่อสับบดี วันอะไรหายคัน วันทายาหัด วันอะไรขู่คูวันพ่อ วันอะไรยิงก็ยังโดน วันแม่นแห่งชาติ ไปเอากระทะล้างมาแต่ล้างไม่ได้ เจอวันนักขัดจะเลิก วันอะไรเป็นนักร้องเกาหลี Wonder Girl วันอะไรเป็นฮีโร่ Wonder Woman วันไหนที่เจอพี่แบงค์ วันทูทีไม่ได้เป็นคนที่เกเร วันอะไรเจอแต่ตำรวจ วันละคดี วันละคดีไทย